ถ้าแข่งรอบนี้ไม่ชนะ เราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะเว้ย
เป้าหมายของพวกเรา คือการชนะ Star of Band ให้ได้กฎเหล็กมีแค่ 2 ข้อ ข้อที่ 1 เราต้องมีสมาชิกทั้งหมด 4 คน ข้อที่ 2 เพลงทุกเพลงต้องเป็นเพลงแต่งใหม่
แล้วเรื่องสมาชิกจะเอาไง เท่าที่เห็นอย่างน้อยตอนนี้ก็มี3คน
แต่กูเล่นดนตรีไม่เป็นนะ
2คน
กูรู้ว่าต้องหาที่ไหน
เดี๋ยวแล้วพวกมึงเรียกกูมาประชุมเพื่อ
ก็มึงต้องเป็นผู้จัดการวงไงบิว
มึงแน่ใจนะว่ามันเล่นเบส ไม่เล่นยา
มองเหี้ยอะไร
แล้วคนสุดท้ายอ่ะ ใคร
มึงแน่ใจนะว่า ไอเด็กแว่นติ่มเนี่ยตีกลองได้
พอได้ไหมครับพี่
ตอนนี้คนก็ครบแล้ว แล้วเรื่องเพลงใครจะแต่ง
กูแต่งเอง
วิน มึงชอบไอ้นัทใช่ปะ ถ้ามึงชอบไอ้นัทอะ มึงก็ต้องรีบบอกหรือเปล่า
มึงว่า แต่งเพลงแบบไหนดีวะ
ปกติกูก็แต่งเพลงจากความรู้สึกว่ะ
ความรู้สึกแบบไหนวะ
ก็แบบที่มึงรู้สึกอะ
ผ่านเรื่องร้ายๆมาด้วยกันเธอยืนตากฝนอยู่เป็นเพื่อนฉั
งั้นก็คงต้องเป็นเพลงรัก
น
หลินว่า
ในวันที่ฉันไม่
หลินชอบนัดอะ
ใคร ผ่านมากี่ปีก็ยังเป็นเธอ อีกนานแค่
ผมบอกพี่แล้วใช่ปะว่าอย่าไปมีเรื่องอะ
มันจะยุ่งอะไรกูนักหนาวะ
มึงมีอะไรก็บอกกูดิวะ
แล้วมึงอะ เคยบอกอะไรกูบ้างป่ะ มึงเคยแคร์ป่ะว่ากูรู้สึกไง
พวกมึงแม่งเก่งนะเว้ยมีแต่ทำเรื่องเหี้ยๆสภาพพวกมึงตอนเนี้ยไม่ได้ชนะใครไม่ได้ว่ะ
เรื่องราวที่ผ่านมามันคุ้มที่สุดแล้ว
กู มีความลับจะบอกมึงว่ะ กูย้อนเวลาได้
และไม่ว่ากูจะย้อนเวลาได้กี่ครั้งอะ กูก็จะย้อนกลับมาหามึง